ดูจากตรงนี้เพราะปกติมันจะอยู่ที่เจ็ดแปดวิอันนี้แบบเนี้ยนะก็จะอยู่ที่อย่างนี้แหละอ่ะโอเค อ่ะตอนนี้ก็ เข้ามาแล้วไม่มีคนดูแล้วนะบอกว่าเขาก็เบื่อกันแล้วนะคนดูก็เบื่อนะไม่มีคนเข้ามาดูแล้วนะบอกว่าดูหลุดดูหลุดเนี่ยเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะโอเคแล้วก็ออนไลน์ไว้นะเดี๋ยวพอเขาว่างเขามาดูเองแหละ นะโอเค
มาแล้ว มาแล้ว
ครั้งที่แปด
แต่เรายังไม่
นะ นะครั้งที่แปดนะ นะยังเหลืออีกสองครั้งนะเรายังทนอีกสองครั้งพอหมดสองครั้งนี้เราก็จะไม่ทนแล้ว
หมดเวลา
นะหมดเวลาพอดี อ่ะโอเคอันนี้ก็สมมติว่าเราอธิบายไปนะอธิบายไปสองสามรอบแล้วนะ นะก็ อ่ะตอบอ่ะผ่านผ่านไปเลยไม่อธิบายอีกแล้ว นะ โอเค เก้าในเหตุกรรมวาจกให้ลงเหตุปัจจัยซึ่งมักจะใช้เนและก็นาเปและลงอีอาคมก่อน นะดังตัวอย่างต่อไปนี้ นะในเหตุกรรมใช้ได้ทั้งธาตุที่เป็นตัวสกรรมธาตุและก็อกรรมธาตุ นะใช้ได้นะแต่ในไวยากรณ์ตอนที่เราเรียนมาเขาบอกว่าตัว อกรรมธาตุเป็นได้สามวาจกคือกัตตุวาจกเหตุกัตตุวาจกแล้วก็ภาวะวาจกนะแต่เวลาที่เรามาดูกิริยากิจนะกิริยากิจมันใช้ได้สี่วาจก นะเพราะฉะนั้นไม่ใช้ได้สามวาจกมันใช้ได้สี่วาจกตัวอกรรมธาตุเนี่ยตรงนี้อกรรมธาตุนะและเราก็เจอเนี่ยศัพท์ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยเราเจอศัพท์เนี้ยถูกถูกใช้อยู่นะไม่ใช่ว่าเราประกอบขึ้นมาเองเนี่ยเราเจอศัพท์เนี้ยถูกใช้อยู่ นะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าตัว อกรรมธาตุก็เป็นได้สี่วาจกเช่นเดียวกัน นะหนังสือที่กำหนดไวยากรณ์ไว้ว่าสามวาจกอันนั้นเอาไว้ตอบตอนข้อสอบไวยากรณ์นะถ้าเราไปตอบสี่วาจกเนี่ยเขาจะให้เราผิด นะเพราะว่า ความจริงแล้วเราถูกนะนะแต่เนื่องจากว่าแบบมันผิดไงและเขาก็ยึดตามแบบหนังสือแบบมันผิดนะครับ สิ่งที่ผิดจนเป็นที่ยอมรับก็ถือว่าถูกนะ นะ <laughs> เพราะฉะนั้นเพราะว่าไม่เคยมีใครไปท้วงไงนะคนทำตำราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรต่างมันก็เลยเอาสิ่งที่ผิดเอามาเป็นสิ่งที่ถูกไป นะ ก็ไม่เป็นไรก็สมมุติว่า มันผ่านไปแล้วนะอันนี้นะเวลาประกอบนะจำโครงสร้างการประกอบก็คือเวลาประกอบธาตุต้องบวกกับตัว ปัจจัยเหตุนะและจากนั้นก็บวกกับตะปัจจัยแจกวิภัตติแล้วก็ลงอิอาคมเสมอ นะเราจึงได้รูปอิอาคมมาทุกตัวนะรูปอิอาคมได้มาทุกตัว โอเค นะ นะกาลาปิโตกาลิโตกาลิตากาลิตังนะให้ทำแล้ว ปกติของประโยคที่เป็นเหตุกัดกับเหตุกรรมเวลาแปลจะมีสำเนียงคำว่าให้เข้ามาทุกครั้งไป นะให้และให้ตัวนี้ไม่ได้เกิดมาจากตัวอะไรถาธาตุ นะถาธาตุในความให้ก็คือมันเป็นให้ที่แปลเสริมเข้ามาทุกครั้งไป นะคำว่าให้นะสังเกตว่าคำว่าให้นะเป็นตัวสำเนียงที่เอาไว้แปลประโยคที่เป็นเหตุกตุวาจกแล้วก็เหตุกรรมวาจก อ่ะ อ่ะตัวนี้ภาวิโตเป็นอะไรธาตุ นะอ่ะภูธาตุ นะภูธาตุเรียกหากรรมไหม
ไม่เรียก
ไม่เรียกหากรรมใช่ไหมนะก็เอามาใช้นะก็คือให้มีให้เจริญ นะให้เจริญนะเพราะฉะนั้นจึง นะแล้วตัวนี้ สาวิโต นะสาวิโต นะมาจากสุธาตุอุเป็นโอโอเป็นอวะ นะแล้วจากนั้นก็พออำนาจของนะจากอวะมันก็กลายเป็นสาวะใช่ไหมสุธาตุกลายเป็นสาว นะต้องทำสุให้เป็นสาวซะก่อนนะแล้วจากนั้นเราก็ลง อีอาคมนะลงตะแจกวิพัฒน์ได้มาเป็น สาวิโต นะสาวิโตสาวิตานะแล้วก็คนไทยชอบตั้งชื่อว่าสาวิตรี
อืม
นะก็เป็นคือสาวิตรีก็คือใช้ใช้กฎของสันสกฤตก็คือลงรอเรือเข้าไปแล้วลงอีไงนะก็กลายเป็นสาวิตรี นะใช่ไหมสาวิตรีก็แปลว่าผู้ฟังนะผู้ฟังแล้วนะแปลว่าฟังแล้วนะแต่สังเกตว่าคนที่ชื่อสาวิตรีที่แปลว่าฟังแล้วจะไม่ค่อยฟังใคร <laughs> เพราะฟังมาแล้วไงจะไม่ฟังใครอีกนะอันนี้นะนี่คือชื่อนะเวลาเราเรียนบาลีนะบอกแล้วว่าชื่อของคนไทยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมาจากภาษาบาลีทางนั้น นะยกเว้นคนที่เกิดมายุคที่เป็นลูกครึ่ง นะนะยุคที่เป็นลูกครึ่งก็คือเวลาชื่อก็จะมีกายชื่อเป็นออกเป็นฝรั่งฝรั่งไป นะเป็นฝรั่ง
เรียนออนไลน์แล้วโอ้โหไม่สนุกเลย
เนอะไม่สนุกใช่ไหม
เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
อ่า เพราะว่าท่านมาตรงนี้มันจะยิ่งหลุดบ่อยนะหรืออาจจะไม่หลุดก็ได้นะเพราะนี้มาแล้วอาจจะไม่หลุดก็ได้ นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาที่ประกอบต้องฝึกประกอบให้เป็นสังเกตรูปว่าเวลาลงเนหน้าตาเป็นอย่างไรลงนาเปหน้าตาเป็นอย่างไรลงนยะหน้าตาเป็นอย่างไรลงนาปยะหน้าตาเป็นอย่างไรนะเพราะฉะนั้นแต่ก็ให้รู้ว่าเวลาที่เจอจริงๆเรามักจะเจอตัวเนกับตัวนาเปเป็นหลักอันนี้ประกอบให้เห็นว่าตัวถ้าประกอบด้วยนัยยะหน้าตาจะเป็นอย่างไรนาปยะหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะประกอบให้เห็นหน้าตาเอาไว้และ พวกธาตุอันนี้คือต้องจำ นะพวกธาตุก็ถ้าพรุ่งนี้ไม่เสร็จก็ลืนนี้ก็น่าจะเสร็จอ่ะนะเพราะว่าเราจะทำแค่เอ่อประมาณสัก สามร้อยกว่าตัวเอง นะทำแค่สามร้อยกว่าตัวที่เจอในธรรมบทแต่การที่จะทำ หนึ่งพันเก้าร้อยกว่าตัวให้เหลือสามร้อยกว่าตัวเนี่ยต้องไปนั่งเช็คแล้วเช็คอีกว่าตัวไหนมีใช้พระอาจารย์ต้องมานั่งเทียบในธรรมบทว่าในธรรมบทมีใช้ตัวไหนบ้างอะไรประมาณนี้ก็จะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง อ่ะ มันคงไม่หลุดแล้วแหละเพราะเราไม่พูดเรื่องตะปัจจัยแล้วนะ นะต่อไปเราพูดเรื่องตูนาทิปัจจัยเป็นปัจจัยสุดท้ายของกิริยากิจ ตูนาทิปัจจัยนะคำว่าตูนาทิปัจจัยแปลว่าปัจจัยมีตูนะเป็นต้น นะ นะคำแปลนะปัจจัยมีตูนะเป็นต้นเราเรียกว่าตูนาทิปัจจัยเพราะตูนะกับอาทิอาทิมันแปลว่าเป็นต้นปัจจัยมีตูนะเป็นต้น นะบอกอดีตการแปลว่าแล้วบอกอดีตการล่วงแล้วเสร็จแปลว่าครั้นแล้ว มีคำแปลสองคำนะใช้ในสองวาจกคือกัตตุวาจกและเหตุกตุวาจกจำนะนี่ตูนาทินะตูนะตวาตวานะแต่ปกติเวลาที่เราใช้เราจะใช้ตวาตัวเดียว นะโอกาสที่จะเจอตูนะกับตวานะส่วนใหญ่จะเจอในคาถาที่เราเจอในเนื้อเรื่องเราจะเจอตวาปัจจัยเป็นหลัก ใช้ได้สองวาจกคือกัตตุวาจกและเหตุกตุวาจกกับตัวประธานทั้งสามลิง นะตัวประธานทั้งสามลิงนะใช้ตัวตวาได้กับประธานทั้งสามลิงนะตูนะตวาตวานะนะตัวนี้นะนี่คือเป็นคำแปลนะนะแปลว่าปัจจัยมีตูนะเป็นต้นนะเป็นปัจจัยที่เป็นอัพยะไม่ต้องแจกด้วยวิภัตนาม ที่เรากล่าวมาเจ็ดตัวแรกของกิริยากิจต้องแจกวิภัตนะเมื่อกี้นะตะปัจจัยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตะต่างๆมากมายแต่ตูนาทิ แปะอย่างเดียวไม่ต้องแจกแปะอย่างเดียว กฎ ธาตุมีอุปสรรคอยู่หน้าเมื่อลงตูนาทิปัจจัยแล้วสามารถแปลงตูนาทิเป็นยะได้และแปลงยะกับพยัญชนะที่สุดท้ายต่อไปอีกก็ได้หรือจะไม่แปลงก็ได้ นะตัวอย่างเช่นอาคันตวา อาคันตวาเป็นอาบทหน้าขมาธาตุใช่ไหมขมาธาตุตัวนี้ลบมะนะเครื่องหมายลบนะคือลบมะลบมะออกไปแล้วก็ซ้อนนะตัวนี้เข้ามาแทนเพราะว่าซ้อนตามกฎของสัญโยโคเพราะว่าต่อเต่าอยู่ข้างหลังใช่ไหมหนูเป็นพยัญชนะที่สุดวรรคของต่อเต่าเราจึงได้รูปมาเป็นอาคันตวาอันนี้มีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าแต่ไม่แปลงตูนาทิคงตวาไว้อย่างเดิมก็ได้มาเป็นอาคันตวา นะอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน อาคมะตูนาทิแปลงเป็นยะแต่แปลงยะกับมะเป็นมะมะ นะได้รูปมาเป็นอาคัมมะ อันนี้มาแล้วเหมือนกันคำแปลเหมือนกันทุกอย่างเนี่ยธาตุมีอุปสรรคตามกฎว่าถ้าธาตุมีอุปสรรคเนี่ยจะต้อง แปลงตูนาทิเป็นยะ แล้วก็แปลงยะกับ ที่สุดเป็นตัวใดตัวหนึ่งนะแบบนี้นะแปลงที่สุดกับมะเป็นมะมะเพราะฉะนั้นเจออาคันตวามากกว่าเจออาคัมมะ นะเฉพาะขมาธาตุ เฉพาะขมาธาตุจะเจอแบบนี้นะ เรามาดูเงื่อนไข ตูนาทิปัจจัยกัตตุวาจกลงปัจจัยประจำหมวดธาตุบ้างไม่ลงบ้างเพราะฉะนั้นคำว่าลงบ้างไม่ลงบ้างก็ต้องจำเป็นตัวตัวไปว่าตัวไหนเขาลงตัวไหนเขาไม่ลงไอ้ลงบ้างถ้าบอกว่าไม่ลงสบายใจใช่ไหมก็ไม่ต้องจำว่าตัวไหนเพราะตัวไหนก็ไม่ลงแต่ไอ้คำว่าลงบ้างไม่ลงบ้างเนี่ยมันลำบากตรงที่ว่าเราต้องจำ อ่าดู หมวดภูธาตุ นะคาทิตวา ใช่ไหมตัว ตวา ตัว ขาทะ อิมาจากไหน
อีอาคม
อิอาคมอิอาคมลงเมื่อไร ลงเมื่อไร อิอาคมลงเมื่อ มีปัจจัยเนื่องด้วยตะนะปัจจัยเนื่องด้วยตะให้ลงอิอาคมคือถ้าเราเห็นปัจจัยมีตอเต่าอยู่เนี่ยต้องลงอิอาคมเสมอแต่ถ้าตอเต่าถูกแปลงแล้วจนมองไม่เห็นตอเต่าอิอาคมไม่ต้องลง นะถ้าเห็นตอเต่าอยู่เนี่ยต้องลงอิอาคมเสมอแต่ถ้าลงอิอาคมไปแล้วไอ้ตัวพยัญชนะตัวที่ลงอิอาคมมันมีสระอยู่อิอาคมลงเสร็จแล้วก็ลบ นะก็ลงตามกฎไงว่าปัจจัยที่เรื่องต่อเต่าฉันลงอีอาคมให้แล้วนะเมื่ออย่างเมื่อกี้เราเจออะไรอุอะไรอุ เปโตเห็นไหมปัจจัยเรื่องด้วยต่อเต่าเราลงอีให้แล้วแต่ไอ้ปอปาเนี่ยเราไปลบเอเขาไม่ได้เพราะเอมันคือธาตุใช่ไหมมันอีธาตุแปลงเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้อง ลงเสร็จแล้วก็ลบไปก็ได้อุเปโตเท่าเดิมลงอีอาคมเสมอ เช่นขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วขมิตวาไปแล้วเห็นไหมตัวเนี้ยขมิตวา ถ้า เรา ลบมะเราจะได้รูปนี้มาและนิยมใช้รูปนี้มากกว่าด้วย